คือวาซาบิเลยนะคะหัวมันเป็นอย่างนี้เลย มันบ่คือบักม่วงเด้
Isabelle med dig?
อืมอืม ตอนแรกหนูก็นึกว่ามันคือบักม่วง กินไปกินมากินมากินไป โอ้ติดอีแม่เลย ติดอันนี้ ครัวรูดสมักกับ
Jag checkar.
อืมยุกสมักกับครัวรูดดูปะปะอร่อยไหม ฮะ ชิมดู
Kålrot.
อ่าให้ชิมดูว่าสิคือ เสืออุดสมปะปะยา
Mm.
อืม อันฟันฟ้า อันเนี้ยท่านใดที่เป็นโรคกระเพาะกินกินนะคะ กินดีมาก กินดีมาก ตัวเนี้ย ทานทานไปแล้วก็อย่าเครียดเนี่ยมันหายเองพวกโรคกระเพาะโรคกระเพาะ แต่เราอย่าเครียดมัน ไก่ แม่แม่ โอ้ยติดใจแล้วทีนี้อีแม่เอ้ย ชิมไปเบิ่ง